สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบห้า แล้วค่ะ ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยต้นไม้ที่รักค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ ต้นไม้แต่ละแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ แล้วชื่อก็จะเรียกแตกต่างกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำให้เด็กๆ ได้รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะว่าส่วนใหญ่ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ นี่เลย ค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ส่วนแรกนะคะ ก็คือรากค่ะเด็กๆ จะอยู่เอ่อใต้ดินนะคะ ส่วนใหญ่รากจะอยู่ใต้ดินนะคะ ค่ะ คำว่ารากมีตัวพยัญชนะและสระดังนี้ค่ะ เด็กๆอ่านตามเลยนะคะ ค่ะ ราก รอเรือ สระอา กอไก่ รอ อา กอ ราก อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆอ่านตามค่ะ รอ อา กอ ราก ค่ะ เด็กๆ คำนี้อ่านว่ารากนะคะ เป็นส่วนประกอบของต้นไม้ที่อยู่ใต้ดินค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ส่วนที่สองคือลำต้นค่ะเด็กๆ ลำต้นก็คือส่วนที่เอาเอ่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวของส่วนต่างๆนะคะ ค่ะ คำว่าลำต้นคือคำนี้ค่ะ คำว่าลำต้นมีทั้งพยัญชนะและสระดังนี้ค่ะ เด็กๆอ่านตามนะคะ ลอลิง สระอำ ตอเต่า นอหนู ไม้โท อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลอลิง สระอำ ตอเต่า นอหนู ไม้โท อ่านว่า ลำต้น อ่านตามคุณครูนะคะ ลอ อำ ลำ ตอ นอ ตน ไม้โท ต้น รวมกันค่ะ ลำ ต้น ทันไหมคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ส่วนที่สามคือ ใบค่ะ เด็กๆ ใบก็คือส่วนตรงนี้เลยนะคะ ใบของต้นไม้แต่ละชนิดก็จะต่างกันนะ อ่ะ ทีนี้คำว่าใบมีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ สระไอไม้ม้วน บอใบไม้ อ่านว่า ใบ อ่านตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ สระไอไม้ม้วน บอใบไม้ อ่านว่า บอ ไอ ใบ อีกครั้งหนึ่งค่ะ บอ ไอ ใบ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบต่อไปของต้นไม้ของก็คือคำว่า ดอกค่ะ ดอกลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ คำว่าดอกมีตัวอะไรบ้างเด็กๆ มีคำว่า อ่า มีตัวพยัญชนะดอเด็ก ออ่าง กอไก่ อ่านว่าดอก อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดอเด็ก ออ่าง กอไก่ ค่ะ เรามาสะกดนะคะ ดอ อ กอ อ่านว่า ดอกค่ะ ทันไหมคะเด็กๆ ต่อไปสุดท้ายค่ะ เมื่อมีดอกแล้วสุดท้ายแล้วก็คือผลนั่นเองอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะเด็กๆ ค่ะ คำว่าผล มีพยัญชนะอยู่สองตัวคือ ผอผึ้ง ลอลิง อีกครั้งค่ะ ผอผึ้ง ลอลิง จริงๆแล้วมันมีสระนะคะ แต่มันแอบอยู่ค่ะ เป็นสระโอนั่นเอง ผอ โอ ลอ ผล หรือเด็กๆอ่านแบบตามคุณครูก็ได้ก็ได้นะคะ ผอ ลอ อ่านว่า ผล เป็นไงคะเด็กๆ ส่วนประกอบของต้นไม้ เด็กๆพอจะทราบแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูใบงานของเรากันนะคะ ค่ะ ใบงานของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใบงานวันนี้นะคะ เด็กๆ เขาให้เด็กๆทำอะไร คำสั่งให้เด็กๆจุ้มสีนะคะ แล้วมาพิมพ์ลงบนภาพต้นไม้ที่คุณครูให้นี่เอง อ่า เด็กๆคะ คำว่าต้นไม้นะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า tree tree มีตัวอะไรบ้างดูนะคะ T R E E tree ต้นไม้ค่ะ คำว่าต้นไม้ภาษาไทยมีตัวอะไรบ้าง ตอเต่าค่ะ เด็กๆอ่านตามตอเต่า นอหนู ไม้โท สระไอแม้มาลัย มอม้า ไม้โท อ่านว่า ต้นไม้ สะกดพร้อมกันนะคะ ตอ นอ ตน ไม้โท ต้น มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้ รวมกันค่ะ อ่านว่าต้นไม้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ tree ต้นไม้ tree ต้นไม้ ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะในคำสั่งเขาให้เด็กๆเนี่ยจุ่มสีแล้วก็พิมพ์ลงในต้นไม้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆดูวิธีการทำนะคะ คุณครูจะแจกสีให้กับเด็กๆทั้งหมดสองสีถูกไหมคะ เด็กๆก็อ่าเปิดขวดเลย นี่ ลงไปมองเห็นไหมคะ อ่าเด็กๆก็ใช้นิ้วของเด็กๆเลย จุ่มลงไปเลยค่ะ นี้นะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ อ่าได้แล้ว นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ พิมพ์ไปเลยค่ะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ พิมพ์ให้ทั่วๆเลยค่ะ อ่ะพอมันจางแล้วเด็กๆก็จุ่มใหม่ พิมพ์เลยค่ะ ให้ทั่วๆเลยนะ เด็กๆจุ่มให้ทั่วๆเลยนะคะ คุณครูให้ไปทั้งหมดสองสีนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ เอ่อ ใช้อีกสีหนึ่งทำส่วนของลำต้นนะคะ อันนี้คือส่วนของใบนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง ค่ะ เด็กๆก็จุ่มลงไปเลย ค่ะ เด็กๆก็จุ่มลงไปตรง ลำต้น แบบนี้เลยค่ะ เวลานั้นเด็กๆทำให้สวยๆก็ครูแหม่มนะ <laughs> ครูแหม่มอาจจะไม่ค่อยสวย อ่า เด็กๆก็จุ่มไปเลย นะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ tree ต้นไม้สำหรับวันนี้ <laughs> เป็นไงคะใบงานวันนี้ง่ายไหมคะ อ่า คุณครูหวังว่าเด็กๆคงทำได้นะ แล้วอย่าลืมค่ะ ถ่ายรูปสวยๆ ตอนเด็กๆทำ เอ่อ ใบงาน หน้านี้นะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ส่งมาให้ครูแหม่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ